ได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกท่านนะคะแล้วตับเนี่ยยังช่วยปรับนะคะสมดุลนะคะ ของร่างกายด้วยนะคะช่วยขับพวกสารพิษต่างๆนะคะที่ร่างกายเรารับเข้าไปเนี่ยเขาจะทำให้สารพิษนั้นมีความลดความเข้มข้นลงนะคะ เพราะว่าสารพิษเนี่ยจะไปทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอ พอเขาปรับในเรื่องราวของความเข้มข้นของสารพิษลงเนี่ยก็จะทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีขึ้นเห็นไหมคะนี่คือกลไกธรรมชาตินะคะในการดีท็อกซ์ของร่างกายต่อมาปอดค่ะนะคะปอดของเราทั้งสองข้างนะคะก็จะนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่เซลล์นะคะปอดจะทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากในระบบทางเดินหายใจของเราทุกท่านลองสังเกตนะคะอย่างเช่นเราได้รับอะไรเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันแน่นกึกเข้าไปในทางเดินหายใจของเราค่ะสักพักหนึ่งนะคะก็จะมีเสมหะมีเสลดนะคะมีอาการไอมีอาการจามเกิดขึ้นนะคะนั่นคือกลไกธรรมชาติของร่างกายค่ะที่จะดีท็อกซ์หรือขับสิ่งแปลกปลอมนั้นออกจากระบบทางเดินหายใจค่ะนะคะ ค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าการทำงานของปอดนะคะที่จะขับพิษนะคะออกจากร่างกายค่ะต่อมามาดูอีกอวัยวะหนึ่งนะคะนั่นก็คือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะคะ ซึ่งลำไส้ทั้งสองอย่างนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของการกำจัดของเสียหรือว่าดีท็อกซ์สารพิษต่างๆนะคะออกจากร่างกายผ่านทางทวารหนักหรือการขับถ่ายนั่นเองนะคะนี่คือการทำงานอย่างเป็นธรรมชาติปกติของอวัยวะภายในร่างกายของเราค่ะ เอาละคราวนี้เมื่อทุกคนบอกว่าอ้าว พี่หมอวรรณก็มันสามารถขับถ่ายได้เองแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทานดีท็อกซ์ได้ไหมนะคะ คำตอบคือวันนี้ ท่านได้ช่วยให้ร่างกายของท่านทั้งสี่สี่อวัยวะที่พี่กล่าวไปเนี่ยทำงานได้ดีแล้วหรือยัง ถ้าท่านได้ช่วยให้เขาทำงานได้ดีแล้วท่านสามารถตอบตัวเองได้ว่า เพียงพอกับ ความต้องการของร่างกายเราแล้วท่านไม่ต้องทานก็ได้แต่ท่านลองฟังดูว่าท่านได้ทำสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะคะอย่างแรกค่ะ เรารับประทานอาหารที่มีกากใยจากธรรมชาติเพียงพอแล้วหรือไม่ในแต่ละวันนะคะโดยเฉพาะผักผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูงๆนะคะหรือโปรตีนที่มีกากใยนะคะอย่างเช่นพวกเต้าหู้นะคะโปรตีนที่มีคุณภาพสูงนะคะก็ไปช่วยทำให้การขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยดีด้วยนะคะหรือพวก เนื้อสัตว์ที่ติดมันน้อยนะคะโปรตีนคุณภาพสูงพวกนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดีท็อกซ์จากธรรมชาติได้นะคะ ดูนะคะว่าท่านทำได้เพียงพอหรือเปล่านะคะอย่างที่สองค่ะท่านมีการเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นในแต่ละวันหรือเปล่านะคะด้วยการออกกำลังกายนี่แหละนะคะเขาบอกว่านะคะงานข้อมูลทางวิชาการบอกว่าการออกกำลังกายอย่างน้อยจะต้องได้หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์อย่างน้อยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์ค่ะนะคะก็ถ้าวันละสามสิบนาทีก็อย่างน้อยสามวันนะคะ อย่างที่สามค่ะเราจะต้องมีการออกกำลังกายที่มีแรงต้านต่อกล้ามเนื้อเพื่ออะไรเพื่อให้มีการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนั่นเองอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะมีแรงต้านก็อย่างเช่นการเล่นโยคะการเล่นเวทเทรนนิ่งการยกดัมเบลนะคะการออกกำลังที่มีแรงต้านที่ไม่ใช่การวิ่งหรือแอโรบิกนะคะพวกนี้นะคะไม่ใช่ว่ายน้ำนะคะอะไรแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าออกกำลังกายที่มีแรงต้านนะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจมุมนี้ก็ลอง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะเห็นวิธีการออกกำลังกายเยอะเลยนะคะ ต่อมาค่ะสำรวจมาสามข้อแล้วนะคะว่าเพียงพอหรือเปล่านะคะข้อที่สี่ค่ะท่านมีลักษณะของการนอนนะคะที่เป็นเวลาหรือเปล่านะคะท่านตื่นได้โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกหรือเปล่าในแต่ละวันนะคะท่านจะต้องลุกขึ้นและก็ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นของร่างกายที่นอนมาเต็มอิ่ม พอเต็มอิ่มเต็มที่นะคะถึงเวลาปุ๊บตื่นเลยนะคะอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างของพี่หมอวรรณเราจะไปเดินนะคะกับเพื่อนๆของเราประมาณสักประมาณตีห้านะคะ ศูนย์ศูนย์ ห้านะคะของตอนเช้าๆในทุกๆวันเนี่ยประมาณ อ่าตีสี่สี่สิบห้านาทีค่ะร่างกายก็จะตื่นอัตโนมัติแบบนี้ค่ะโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกนะคะท่านเป็นแบบนี้แล้วหรือยังนะคะนั่นคือการนอนที่มีประสิทธิภาพค่ะ และการนอนที่มีประสิทธิภาพอีกอย่างก็คือท่านจะต้องหลับลึกค่ะนะคะหลับลึกนะคะการหลับลึกก็จะร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาแล้วก็ซ่อมแซมนะคะส่วนที่สึกหรอของร่างกายทำให้เราสดชื่นขึ้นนั่นเองนะคะแล้วเราก็ควรลดแสงสีฟ้าในขณะที่เรานอนค่ะไม่นอนหน้าจอทีวีค่ะไม่นอนหลับไปกับจอมือถือค่ะนะคะเราจะต้องพักผ่อนสายตาไม่ให้แสงสีฟ้ามาทำร้ายเรานั่นคือการนอนที่มีคุณภาพถ้าท่านทำได้แบบนี้นะคะสี่ข้อแล้วนะคะที่บอกว่าร่างกายสามารถดีท็อกซ์สารพิษได้นะคะต่อมาค่ะข้อที่ห้าค่ะท่านลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วหรือยังท่านเลิกสูบบุหรี่แล้วหรือยังถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้ได้ร่างกายของท่านขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีกว่าคนที่เลิกไม่ได้ค่ะ ข้อที่หกค่ะท่านดื่มน้ำเพียงพอแล้วหรือยังในแต่ละวันนะคะ น้ำที่เพียงพอต่อร่างกายนะคะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลค่ะท่านหนักเท่าไหร่สมมุติว่าท่านหนักห้าสิบกิโลนะคะก็เอาห้าสิบไปคูณสี่สิบนะคะห้าสี่ ยี่สิบนะคะนั่นก็คือประมาณสองลิตรต่อวันนะคะคนที่น้ำหนักห้าสิบอันนี้ถือว่าเพียงพอนะคะกับความร่างความต้องการของร่างกายในแต่ละวันค่ะถ้าท่านทำได้หกข้อนี้นะคะนั่นหมายถึงท่านได้ช่วยให้ร่างกายของท่านดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายได้ดีค่ะแต่ถ้าท่านยังทำในสิ่งที่พี่หมอวรรณเล่ามาทั้งหมดหกข้อนี้ยังไม่ได้ แสดงว่าท่านต้องมีตัวช่วยค่ะ ต้องมีตัวช่วยให้ร่างกายเราสามารถดีท็อกซ์สารพิษได้ จากงานวิจัยบอกว่าการที่เราทานผักผลไม้หรือว่าโปรตีนที่ดีอย่างเช่นโปรตีนจากปลา นะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสไม่เครียดไม่กังวลนะคะอาหารที่ดีเหล่านี้นะคะก็ยังไปเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของเราได้ด้วยทำให้การทำงานของภูมิคุ้มกันเราดีการทำงานของสมองดีสารสื่อประสาทดีร่างกายของเราสดชื่นค่ะนะคะนั่นคือเรื่องราวของการช่วยให้ร่างกายของเราดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายค่ะ เอาล่ะคราวนี้มาดูนะคะ ไฟเบอร์ของเราล่ะนะคะไฟเบอร์เนี่ยมันมีกี่ชนิดนะคะไฟเบอร์มีสองชนิดนะคะท่าน ไฟเบอร์มีแบบละลายน้ำได้กับไม่ละลายน้ำนะคะตัวที่ไม่ละลายน้ำนะคะก็จะทำให้กลายไปเป็นกากใยในทางเดินอาหารทำให้เราอิ่มเร็วค่ะส่วนไฟเบอร์ที่ละลายน้ำนะคะก็จะไปชะลอการดูดซึมน้ำตาลและไขมันในร่างกายค่ะนะคะ ไฟเบอร์นะคะที่เราทานเข้าไปเนี่ยก็จะไปเป็นอาหารชั้นเลิศนะคะให้กับแบคทีเรียที่ดีในลำไส้จะทำให้การเจริญเติบโตของแบคทีเรียดีนะคะและก็การทำงานของเขาดีเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีสุขภาพของลำไส้เราก็จะดีค่ะ ทีนี้มีคำถามว่านะคะไฟเบอร์ของเราเนี่ยมีไฟเบอร์ตัวไหนบ้างนะคะถ้าทุกท่านนะคะใส่ใจกับกล่องผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไฟเบอร์ที่เราทานอยู่ชื่อว่าไฟเบอรี่ไบโอพลัสนะคะในหนึ่งซองของเรานะคะมีไฟเบอร์ที่เป็นใยอาหารทั้งหมดอยู่ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะประกอบด้วยไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้อยู่นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมและก็ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมนะคะรวมกันผสมกันค่ะนะคะวันนี้นะคะเจ้าไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะจะช่วยให้การทำงานของลำไส้ของเราดีขึ้นนะคะ และข้อมูลทาง ในแต่ละวันนะคะ ลองสังเกตว่านะคะท่านทานไปเพียงพอแล้วหรือยังนะคะไฟเบอร์ถ้าเราเทียบไฟเบอร์จากผลไม้นะคะผลไม้หนึ่งกำปั้นค่ะอย่างเช่นฝรั่งหนึ่งลูกนะคะแอปเปิ้ลหนึ่งลูกนะคะส้มหนึ่งลูกได้หนึ่งกำปั้นเราหรือเปล่านะคะถ้าหนึ่งกำปั้นก็คือหนึ่งส่วนนะคะถ้าเป็นพวกผักสุกต่างๆที่เราต้มแล้วนะคะถ้าเรากำมาแล้วได้หนึ่งกำปั้นนั่นก็คือหนึ่งส่วนแต่ถ้าเป็นผักสดนะคะเราจะต้องกำสองกำปั้นนะคะเท่ากับหนึ่งส่วนข้อมูลวิชาการบอกว่าท่านจะต้องได้ไฟเบอร์อย่างน้อยห้าส่วนต่อวันค่ะทุกท่านนะคะจะเพียงพอกับความต้องการไฟเบอร์ของร่างกายแต่ถ้าในหนึ่งวันเราทานได้ไม่ครบห้าส่วนแบบนี้นะคะแสดงว่าเราได้ไฟเบอร์ไม่เพียงพอค่ะเราจำเป็นจะต้องเติมไฟเบอร์ให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะก็ลองสังเกตดูนะคะอ่ะ การที่เราทานไฟเบอร์ที่เพียงพอจะทำให้สามารถลดการดูดซึมน้ำตาลลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลได้ทำให้เราอิ่มท้องนานทำให้ลำไส้ของเราทำงานดีขึ้นนะคะ นี่คำถามว่าทานไฟเบอร์แล้วจะลดน้ำหนักได้หรือไม่นะคะอันนี้เราจะต้องกลับไปดูค่ะว่าไฟเบอร์ที่เขาทานน่ะเป็นไฟเบอร์ชนิดไหนนะคะตอนนี้พี่หมอวรรณมีไฟเบอร์อยู่ในมือเนี่ยประมาณสามยี่ห้อนะคะแต่ละยี่ห้อมีส่วนผสมแตกต่างกันมากเลยนะคะรสชาติก็ต่างกันมากเลยนะคะเท่าที่ชงชิมเอง นะคะไม่ได้อวยของเราหรอกนะคะแต่รสชาติเขาดีจริงๆนะคะที่เราทานอยู่และการขับถ่ายนะคะตื่นมาก็ดื่มน้ำไปสักแก้วสองแก้วแล้วก็รู้สึกว่าเข้าห้องน้ำได้เลยในขณะที่เมื่อคืนนะคะทานอีกแบรนด์หนึ่งนะคะถึงตอนนี้ค่ะไม่มีผลเลยนะคะทานกาแฟปี้เปล่าไปแล้วนะคะก็ยังเฉยนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะอันนั้นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะแบรนด์สีฟ้านะคะแล้วรสชาติก็ไม่อร่อยนะคะทีนี้ถ้ามีคนถามว่าทานไฟเบอร์ลดน้ำหนักได้ไหมให้ท่านกลับไปดูว่าไฟเบอร์กล่องนั้นไฟเบอร์ซองนั้นประกอบด้วยน้ำตาลหรือเปล่านะคะถ้าไฟเบอร์นั้นมีน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะซึ่งน้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปให้พลังงานนะคะไปเพิ่มแคลอรี่ให้กับร่างกายจะทำให้เราอ้วนได้ค่ะทานไฟเบอร์แทนที่จะทำให้เราผอมลงกลับทำให้เราอ้วนขึ้น การที่เราจะบอกว่าไฟเบอร์นั้นจะดีหรือไม่ดีก็ต้องกลับไปดูส่วนประกอบค่ะซึ่งถ้าใครยังไม่มั่นใจในส่วนประกอบนะคะให้กลับไปฟัง YouTube นะคะซึ่งคุณเอ็ดดี้ได้อัปโหลดลง ช่อง Growa Academy และพี่หมอวรรณก็แชร์อยู่ในห้องนี้นะคะว่าของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็ยืนยันค่ะว่าของเราทานแล้วนะคะเป็นช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีนะคะแล้วก็ไม่อ้วนด้วยพลังงานที่ถูกเติมเต็มอยู่นะคะแต่เราไม่ได้เติมในส่วนที่เป็นน้ำตาลลงไป เอาละนะคะสุดท้ายนะคะขอสรุปค่ะนะคะว่า ทานไฟเบอร์แล้วนะคะประโยชน์ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งนะคะทำให้การขับถ่ายดีค่ะอุจจาระนิ่มขึ้นนะคะบรรเทาอาการท้องผูกได้นะคะลดปัญหาการเกิด โรคริดสีดวงทวารได้ด้วยนะคะมะเร็งลำไส้ได้ด้วยค่ะเพราะว่าสุขภาพของลำไส้ของเราดีนะคะจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้รับสารอาหารที่ดีมีประโยชน์ทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงนั่นคือประโยชน์ที่หนึ่ง ประโยชน์ที่สองนะคะช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ค่ะเพราะว่าเมื่อเราทานแล้วเรารู้สึกอิ่มนะคะการที่เราทานไฟเบอร์เข้าไปก่อนมื้ออาหารนะคะจะทำให้เรารู้สึกอิ่มแล้วเราก็จะลดการทานอาหารเยอะๆลงไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะแถมนะคะเจ้าไฟเบอร์ค่ะนะคะยังไปช่วยบล็อกนะคะพวกการดูดซึมของไขมันของน้ำตาลได้ด้วยนะคะ ลดแคลอรี่ที่เราทานลงไปนั่นแหละนะคะอันนี้ก็ทำให้สามารถควบคุมน้ำหนักได้นะคะ เคล็ดลับของการลดน้ำหนักก็คือเราจะต้องทานไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหารประมาณสามสิบนาทีค่ะทุกท่านแล้วก็ดื่มน้ำตามประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ ค่ะจากงานวิจัยนะคะข้อมูลบอกว่าถ้าเราทานไฟเบอร์สามสิบกรัมต่อวันสามารถลดน้ำหนักลงได้มีข้อมูลจากงานวิจัยนะคะ ต่อมาประโยชน์ข้อที่สามค่ะทานไฟเบอร์สามารถลดความเสี่ยงเรื่องของโรคเบาหวานได้ค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ไฟเบอร์นะคะประมาณยี่สิบหกกรัมต่อวันนะคะซึ่งของเราหนึ่งซองเนี่ยมีไฟเบอร์มากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะเรามีไฟเบอร์นะคะ เยอะแยะมากมายจากส่วนประกอบสิบห้าชนิดนี่แหละนะคะ ทานไฟเบอร์ของเราหนึ่งซองพร้อมกับอาหารสามมื้อที่เราทานในแต่ละวันนะคะเขาบอกว่าไฟเบอร์ยี่สิบหกกรัมต่อวันลดการเกิดโรคเบาหวานได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะเจ้าไฟเบอร์นะคะจะไปลดการดูดซึมน้ำตาลนะคะลดระดับคอเลสเตอรอลทำให้น้ำตาลไม่ไม่แกว่งนะคะอ่านะคะต่อมาข้อที่สี่นะคะ ทานไฟเบอร์สามารถลดความเสี่ยงนะคะในการเป็นโรคหัวใจได้นะคะแต่เรื่องนี้นะคะเขาเน้นตรงไฟเบอร์จากธรรมชาติค่ะก็อย่างเช่นไฟเบอร์ที่เราทานให้ได้ห้าส่วนต่อวันจากผักผลไม้ที่เป็นธรรมชาตินะคะถ้าท่านได้จากธรรมชาติเนี่ยจะสามารถช่วยในเรื่องของการลดการเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ นะคะต่อมาค่ะ การทานไฟเบอร์จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ค่ะนะคะแค่ประมาณสิบกรัมต่อวันนะคะลดลดลดนะคะลดการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะเจ้าไฟเบอร์ไปช่วยการขับถ่ายที่ดีนะคะช่วยทำให้จุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะห่างไกลจากการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยเลยทีเดียวเพราะคนไทยก็ enjoy eating นะคะกินอาหารอะไรก็ได้ที่ต้องอร่อยก่อนค่ะแต่สุขภาพนะคะมาทีหลังค่ะชาบูปิ้งย่างหมูกระทะอะไรต่างๆนะคะพอเราเข้าไปอยู่ในรั้วของร้านอาหารเหล่านั้นเราก็กินอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยไปลดเดี๋ยวค่อยไปคลีนออกเดี๋ยวค่อยไปลีนเอานะคะแต่ท่านรู้หรือไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เติมเข้าไปค่ะเซลล์ของเราดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ดีที่สุดค่ะก็คือเราพกไฟเบอร์ไปนะคะกินก่อนอาหารสามสิบนาทีค่ะเพื่อไปลดการดูดซึมนะคะไขมันและคอน้ำตาลนะคะเพื่อประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพของเราค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของไฟเบอร์นะคะใน อี พี ที่สองค่ะที่จะส่งมอบให้กับทุกท่านนะคะได้รับไปใช้ในการดูแลสุขภาพนะคะ ท่านอย่าได้กังวลในเรื่องนะคะของการต้องทานไฟเบอร์ก่อนที่จะทาน อาหารเสริมตัวอื่นของเรานะคะถามว่าวันนี้ค่ะถ้าท่านไปถึงท่านเจอเรื่องราวของพลูคาวและท่านอยากทานเลยแต่ท่านก็ไม่มีไฟเบอร์นะคะท่านก็ทานพลูคาวไปก่อนได้นะคะไม่เป็นปัญหาค่ะซึ่งพลูคาวก็ไปออกฤทธิ์ในระบบทางเดินในการย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะแต่ท่านมีสองอย่างนี้คู่กันนะคะถ้าท่านทานไฟเบอร์เข้าไปก่อนนะคะไป clean ลำไส้เสร็จแล้วนะคะเราทานพลูคาวเข้าไปก็จะได้ผลเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะนะคะแต่ถ้าไม่มีก็อย่าได้กังวลนะคะทานพลูคาวไปก่อนนะคะเมื่อไหร่มีไฟเบอร์เราก็ไฟเบอร์มาล้างนะคะแล้วก็ทานพลูคาวอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็จะได้ผลชั้นเลิศเลยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มอบพื้นที่ในการรับฟังวันนี้นะคะพี่หมอวรรณก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอหยุดการแบ่งปันเรื่องราวของไฟเบอร์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ